กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีเวมิกที่เป็นคนไม้ตัวเล็กๆที่ถูกสลักจากช่างไม้ที่ชื่อเอลีบ้านเอลีอยู่บนภูเขามองเห็นเหล่าหมู่บ้านเวมิก แต่ละคน นั้นแตกต่าง บ้างสูงเตี้ยจมูกโด่งสวมยกใส่เสื้อโค้ชงดงาม เมียมิกทุกคนถูกแกะสลักจากความรักด้วยมือเอลี ในทุกวันเมื่อมิกนั้นจะทำสิ่งหนึ่งเหมือนกันคือแจกสติกเกอร์เป็นรูปดาวและรูปจุดสีเทาให้กันพวกเขาจะติดดาว ติดจุดให้เป็นเครื่องหมายโดยเลือกจาก เมียมิกตัวไหนไม้เนื้อละเอียดทาสีสวยงามหรือที่มีความสามารถกระโดดได้ไกลร้องเพลงเพราะก็ได้ติดดาวคนไหนผิวไม้อยากมีตำหนิหรือไม่ค่อยมีความสามารถผิดพลาดบ่อยก็จะได้การติดจุดสีเทาเอาไว้บนตัว ปันชิเนโลคือคนไม้ที่เป็นหนึ่งในกลุ่มคนไม้ที่มักถูกติดจุดสีเทาบนตัวพวกเขาอย่างมากมายปันชิเนโลพยายามกระโดดให้สูงให้ได้เหมือน เวมิกคนอื่นและสุดท้ายก็มักล้มลงผลลัพธ์คือ เวมิกตัวอื่นก็ร่วมตัวกันติดจุดสีเทาให้กับเขา ปันชิเนโลพยายามจะอธิบายก็ไม่ฟัง เวมิกตัวอื่นก็ไม่สน ยังเข้ามาติดจุดเสียจนมีจุดสีเทาเพิ่มมากมายจนเขาไม่อยากออกไปไหน ปันชิเนโลไม่อยากไปไหนเพราะกลัวจะทำอะไรโง่ แล้วมีคนมาติดจุดให้ ปันชิเนโลมีจุดมากมายบางคนก็มาติดจุดให้ไม่มีเหตุผลทั้งที่เขาไม่ผิดอะไรและบอกว่าพระเจ้าเป็นคนที่ไม่ดีปันชิเนโลเริ่มเชื่อพวกเขาว่าเราเป็นแม่มิตรที่ไม่ดี ปันชิเนโลเริ่มไปอยู่ กับเวมิกที่มีจุดมากมายเพราะทำให้เขารู้สึกดี มาวันหนึ่งปันชิเนโลก็ได้เจอเวมมิกคนหนึ่งที่ไม่เหมือนใครไม่มีจุด ไม่มีดาวเวมมิกธรรมดา เธอมีชื่อว่าลูเซีย ไม่ใช่ว่าไม่มีเวมมิกคนไหนมาติดดาวให้เธอ แต่ไม่มีใครติดดาวเธอได้พอใครมาติดมันก็หลุด ไม่สามารถจะติดให้ได้นั่นแหละที่ฉันอยากจะเป็น ปันชิเนโลฝันอยากเป็นฉันไม่อยากได้เครื่องหมายจากใคร ฉันไม่อยากได้ดาวจุดสีเทาฉันอยากเป็นคนธรรมดา ที่ฉันเกิดมา คือจะเป็น เขาถามลูเซียทำยังไง ลูเซียบอกออกมาได้มาทุกวันฉันไปหาเอลีฉันไปนั่งที่บ้านของเขาลูเซียบอก แล้วเดินจากไปปันชิเนโล ไม่เข้าใจเขากลับมาบ้านนั่งปล่อยใจ ล่องลอยไปที่ริมหน้าต่างเห็นเมื่อมีกำลังวุ่นวาย แจกดาวแจกจุดกันและกัน ในที่สุดจึงตัดสินใจ ว่าฉันจะไปหาเอลี เดินขึ้นเขาบนทางเล็กแคบ จนถึงบ้านและที่ทำงานของเอลียังไม่แน่ใจลังเลใจจึงหันหลังกลับ ปันชิเนโลเจ้าใช่ไหมข้าดีใจที่เห็นเจ้ามา ท่านรู้จักข้าได้เหรอ ปันชิเนโลเริ่มสงสัยก็ใช่สิข้าสร้างเจ้ามาเอลีก้มตัวค่อยๆอุ้ม ปันชิเนโลอย่างละมุนฉันไม่พูดอย่างครุ่นคิด ดูเหมือนเจ้ามีเครื่องหมายไม่ดีข้าไม่ตั้งใจข้าพยายามเต็มที่แล้วมีหุ่นมากมายที่เอามาติดให้ตัวข้า ปันชิเนโลบอกแค่ตัวเขาไม่สนใครคิดอย่างไร และตัวเจ้าก็เช่นเดียวกัน เขาเป็นใครจึงมาให้จุดจึงมาให้ดาวที่เขาคิดไม่สำคัญ เพราะเจ้านั้นคือคนพิเศษสำหรับข้าที่สร้างเจ้ามาสติกเกอร์จะติดได้ว่ามันสำคัญกับตัวเจ้าเมื่อเจ้าให้ความสำคัญมานั้นก็จะติดที่ตัวเจ้าและถ้าเจ้าไว้วางใจข้าเห็นคว มรับภายในตัวข้าดีกว่าศรัทธาในคุณค่าแท้ จะสนใจเครื่องหมายน้อยลง ความสุขไม่ขึ้นกับปากใคร ชีวิตเราไม่ขึ้นกับความคิดใคร ไม่ได้หมายความว่าไม่ฟังใคร แต่เราก็ไม่ได้ให้ใคร มาตัดสินคุณค่าของเรา เพราะเราทุกคนนั้นแสนงดงามด้วยความแตกต่างของตนเอง แค่ใคร ไม่ได้หมายความว่าไม่ฟังใคร แต่เราก็ไม่ได้ให้ใคร มาตัดสินคุณค่าของเรา เพราะเราทุกคนนั้นแสนงดงามในความแตกต่างของตนเอง ทุกอย่างล้วนอนิจจัง วนขึ้นกินอยู่แล้วหลับไป